ฟรีเซอร์ ย่า การกลับมาของจอมจักรพรรดิ เป้าหมายของเขามีเพียงหนึ่งเดียวคือการแก้แค้นซุนโงกุน เรามาเริ่มงานเลี้ยงกันเลยดีไหม จงดูให้ดีนี่คือวิวัฒนาการของข้าผู้นี้ เอาละ เรามาเข็นฆ่ากันต่อเลยดีไหม ฟรีเซอร์ คุณเบจิต้าถ้ายอมสวามิภักดิ์โดยดีจะยอมให้เป็นผู้บัญชาการสูงสุดเลยดีไหมล่ะ บทสรุปแห่งการต่อสู้ฝันร้ายแห่งจักรวาลจะจบลงเช่นใด เป็นเพราะเจ้ามันอ่อนแอเกินไปยังไงล่ะ จุดจบของแกมาถึงแล้ว Dragonball Z กับการคืนชีพของฟรีเซอร์ พิเศษรับของแถมฟรีจากตั๋วหนังจำนวนจำกัดสายห้อยสุดยอดวิวัฒนาการ